สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เรามาเจอมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้พาทุกคนมาอยู่กันที่โกดังสองนะคะ หรือเพชรยนต์สาขาสองนั่นเองติดกับถนนใหญ่นะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ มีรถผ่านไปผ่านมานะคะ ทุกคนเพราะว่าเป็นถนนเส้นหลักนะคะ ตัวนี้นะคะพาทุกคนมาชม โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ ตัว สองจุดสี่ ตัว V ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ จากราคาเดิมนี่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เหลือ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลดราคาลงมาเยอะมากนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ ฟังก์ชันภายในสวยงามจริง ไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ ดูคลิปนี้จบบอกเลยว่าตัดสินใจได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมารีวิวแบบละเอียดยิบนะคะ ทุกซอกทุกมุมเช่นเคยนะคะ ไปรับชมกันเลยนะคะ ทุกคน ด้านหน้านะคะ ก็ได้เป็นไฟ multi projector ไฟหรี่ ไฟสูง ไฟ daytime อยู่ในโคมเดียวกัน ได้ไฟลูกแก้ว ไฟสวยๆใสๆ ไม่แตก ไม่เหลือง ไม่ร้าวนะ ได้ไฟตัดหมอกคู่ล่างมาด้วย แล้วก็โครเมียมนะคะ ครอบไฟมาให้ด้วย ไฟตัดหมอกก็สวยๆใสๆค่ะทุกคน กระจังด้านหน้าและกันชนนะคะ ไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนเลย ตัวสีไม่มีสะเก็ดหินนะคะ ให้ดูกันใกล้ๆนะคะ สวยงามมากค่ะ ตัวโลโก้โตโยต้านะคะ เป็นตัวนูนออกมาแบบนั้นนะคะ ไม่หลุดนะคะทุกคนสวยงามนะคะ กระจังด้านหน้าไม่มีผิดรูปนะคะ แล้วก็ได้ป้ายทะเบียน เจ็ดกไก่ลลิง เจ็ดหกสี่หนึ่ง กรุงเทพมหานครค่ะ ตัวนี้ไฟด้านนี้นะคะ ไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวเช่นกัน ใช้ได้ทุกดวงนะโคมไฟนะคะ ตัวไฟเนี่ยใช้ได้ติดทุกดวงนะคะทุกคนนะก่อนปล่อยก่อนออกนะคะ ก่อนปล่อยรถออกจากสาขานะคะ เรามีการเช็คนะคะ สองสามรอบเลยก่อนปล่อยรถให้ลูกค้า มีวารันตีให้ สามสิบ วันด้วยนะคะถ้าเอาไปใช้แล้วเจอปัญหานะคะ เอากลับคืนมานะคะ ให้เราได้ดูแลนะคะ หรือไม่สะดวกก็สามารถซ่อมอู่ใกล้บ้านได้เลยนะคะ ด้านนี้ค่ะ สันเหลี่ยมคมฝากระโปรงนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนะคะ ไม่มีลักยิ้มนะคะ ตัวสีนะคะ เท่ากันทั้งคันนะคะ ทุกคน ตะเข็บด้านนี้ก็ไม่แง้มไม่อ้านะคะ เห็นไหมคะ ชิดๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมที่ครอบล้อมาให้นะคะ ครึ่งวงกลม ยางนะคะ ได้เป็นยางเดตันปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ของเครือดันล็อกเขานะคะ ได้ล้อแม็กอัลลอย two-tone นะคะ แม็กขอบ สิบแปด นะคะ ดิสเบรกคู่หน้ากันเลยนะคะ ไปดูตัวยางนะคะ ยางไม่แตกลายงานนะคะ ไม่ชำรุด แม็กก็ไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะคะ ทุกคนสวยหรูดูดีนะคะ สวยงามสมบูรณ์แบบนะคะ เข้าไปดูลึกๆภายในนะคะ ไม่มีสนิมนะคะ ก็จะมีคราบฝุ่นนิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดนะคะ เก็บงานให้อีกทีหนึ่งนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วก็ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ภายในตัวนะคะ สันเหลี่ยมคมนะคะ สีผิวพรรณด้านข้างนี่สวยงามจริงๆนะคะ บันไดนะคะ ทุกคนใช้งานได้จริงๆนะคะ ไม่โคลงเคลงนะคะ นะคะ เดี๋ยวลองเหยียบให้ทุกคนได้รับชมกัน เขย่าขยบแล้วนะคะไม่มีโครงเคงนะคะแข็งแรงใช้งานได้ปกติแล้วก็มีแหลกหลังคานะคะ สองฝั่งตัวเสาอากาศก็เป็นครีบปลาฉลามนะคะตัวสีหลังคาเนี่ยสวยๆเลยนะคะไม่มีลอกไม่มีร่อนค่ะทุกคน เนี่ยค่ะแผงประตูก็สวยๆนะคะไม่มีนะคะรอยขนแมวรอยเส้นขาวตรงนี้วัสดุเป็นหนังนะคะทุกคนไม่แตกไม่ลอกไม่ร่อนนะคะไม่ชำรุดนะคะสวยงามนะคะแผงประตูนะคะ มีสปอตเม็ดอาร์คนะคะ นะคะเรียงตัวกันสวยนะคะ ฝาประตูซ้ายนะคะด้านนี้เดิมๆนะคะ ดูซอกประตูนี้กันดีกว่าหัวน็อตนะคะเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยไขนะคะ จุด mark จุดแต้มเดิมๆจากโรงงานนะคะ ด้านนี้นะคะซอกด้านนี้เสาบีนะคะไม่แกะไม่ไขนะคะหัวน็อตสีเดียวกันกับตัวรถอยู่เลยนะคะไม่มีรอยแกะรอยขันนะคะ โครงสร้างนะคะโครงสร้างหลักๆนะคะเนี่ยสปอร์ตเม็ดอาร์คนะคะทุกคนเรียงตัวกันสวยครบสมบูรณ์ไม่ขาดสักเม็ดนะคะกระดูกงูก็ไม่เสื่อมสภาพนะคะใช้งานได้ปกตินะคะ หรือยางขอบประตูนั่นเองนะคะ เบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยสีน้ำตาลนะคะ ไม่แตกไม่ชำรุดนะคะลอยได้เนี่ยนะคะเดินมาดีมากไม่มีขาดสักเส้นนะคะแล้วก็ ตัวนี้นะคะคันนี้ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแอร์แบ็กมีให้ทั้งคันนะคะประมาณเจ็ดใบนะคะทุกคนตัวนี้ก็เก๊เก็บของดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะตัวนี้ก็มีเอกสารคู่มือรถนะคะทุกคนอยู่ครบทุกเล่มเลยก็ว่าได้นะคะตัวนี้นะ สวยงามวัสดุตรงนี้นะคะเป็นหนังนะคะ ไม่แตกไม่ชำรุดนะคะตัวนี้ก็สามารถเก็บของได้อีกนะคะ ตรงนี้ก็เนี่ยค่ะที่วางแก้วน้ำนะคะแอร์แบ็กตรงนี้จุดนี้นะคะแล้วก็คอนโซลนะคะสวยๆเลย ไม่มีร่องรอยขีดข่วนหรือวางอะไรเก็บงานให้เรียบร้อยค่ะทุกคนตัวนี้มีกันแดดนะคะ ได้กระจกแต่งหน้าทั้งสองฝั่งแล้วก็เนี่ยค่ะมีไฟอัตโนมัติให้ตรงนี้เป็นไฟสีเหลืองนะคะเปิดแล้วก็ติดปิดให้อัตโนมัตินะคะ ฝ้าเพดานนะคะทุกคนก็จะมีคราบตรงนู้นนะคะเดี๋ยวก่อนปล่อยนะคะเก็บงานให้แบบละเอียดยิบให้เหมือนได้รถใหม่เลยนะคะ สบายใจได้นะคะคราบสกปรกต่างๆเราดูแลให้หมดทำความสะอาดให้หมดนะคะทุกคน ให้สภาพรถนี่เหมือนใหม่มากที่สุดนะคะไว้ใจคุณภาพเพชรยนต์เราเลยนะเปิดมายี่สิบสามปีแล้วค่ะทุกคนแผงประตูก็สวยๆค่ะด้านนี้นะคะ หนังไม่หลุดไม่ลอกไม่ชำร่อนไม่ ไม่ชำรุดนะคะขอไปด้วยตัวนี้ก็รอยเส้นขาวไม่มีเลยนะคะสวยๆ กระจกเนี่ยได้ออโต้ทุกบานมาเลยนะคะปรับไฟฟ้าแล้วก็ออโต้ทุกบานไปเลยนะคะ ฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆนะคะรุ่นนี้ก็คือใส่ใจลูกค้ามากๆนะคะ สปอร์ตเบนอาร์ค่ะทุกคนเรียงตัวกันสวยๆรุ่นนี้ฟังก์ชันภายในก็ตอบโจทย์นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ ปี สองพันสิบแปด สภาพเหมือนใหม่เลยนะคะตัวเบาะก็สวยๆนะคะไม่ยุบไม่แฟบนะคะทุกคนตัวหนังก็สวยๆสมบูรณ์นะคะได้เป็นหนังสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ก็มีที่พักแขนนะคะทุกคนตรงกลางแบบนี้นะคะแล้วก็ เนี่ยค่ะที่วางแก้วน้ำสองจุดนะคะ สะดวกสบายนะคะ ใส่ใจลูกค้ามากๆนะคะตรงนี้ก็มีที่วาง มีที่แขวนของนะคะให้สองจุดไม่หวงนะคะตัวนี้ให้มาครบๆนะทั้งสองฝั่ง มีกระเป๋าใส่เอกสารสองจุดแล้วก็มี power outlet นะคะแล้วก็ปลั๊กตัวนี้เป็นสองขานะคะทุกคนก็ใช้งานได้ปกตินะคะระบบไฟฟ้าระบบต่างๆนะคะ ดูแลให้เหมือนใหม่นะคะทุกคนตรงนี้ก็ซอกนี้นะคะ สวยๆนะคะรับประกันเลยรถไม่เคยโดนมานะคะซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ ยางด้านนี้ก็สวยๆนะคะได้ยางปียี่สิบเอ็ดทั้งสี่เส้นดูตรงคัสซีกันดีกว่า ไม่มีสนิมนะคะทุกคนสวยงามนะคะ ตะเข็บท้ายนะคะไม่แง้มไม่อ้านะคะไฟท้ายมีให้มาสองดวงติดกับตัวรถแล้วก็ฝาท้ายได้ไฟดับทิมมาด้วยนะคะ คิ้วคาดนะคะตัวหนังสือนะคะตัวรุ่น สวยงามอยู่ครบสมบูรณ์ได้กระจกไร้ฝ้าที่ปัดน้ำฝนแล้วก็สปอยเลอร์และพร้อมไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะคะทุกคนตัวนี้นะคะได้เป็นนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้านะคะสะดวกสบายจริงไม่ต้องออกแรงยกเลยนะคะ ใช้งานได้นะคะทุกคนตัวนี้นะระบบไฟฟ้าเขาดีจริงตัวโช้คนะคะไม่มีสนิมนะคะ ดูฝั่งนี้กันดีกว่าเนี่ยค่ะ โช้คไม่มีสนิมเมื่อกี้ก็ทุกคนได้เห็นใช้งานได้ปกติไม่มีสะดุดไม่ฝืดไม่เครื่องนะคะ โช้คเดิมจากโรงงานนะคะ สปอร์ตเมนอาร์ครอยเชื่อมต่อหรือรางน้ำนะคะเดิมๆหัวน็อตเดิมๆนะคะทุกคนเนี่ยค่ะไม่มีแกะไม่มีไขฝาท้ายเดิมนะคะตัวนี้นะเนี่ยค่ะสวยๆเลย ตัวโช้คด้านนี้ก็สวยสมบูรณ์แบบไม่มีสนิมเลยนะคะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆยังอยู่ครบสมบูรณ์จิกฝาท้ายซิลิโคนยังเป็นรอยเล็บใช้งานได้ปกตินะฝาท้ายนี่ดีนะคะสมบูรณ์แบบ สวยงามจริงสะดวกสบายจริงนะคะใครหาอยู่แนะนำแนะนำเลยจริงๆนะคะราคาก็น่าครบนะคะ แปดแสน หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะตัวนี้เป็นตัวขับสองนะคะทุกคนตะเข็บด้านท้ายด้านนี้ไม่แง้ไม่อ้านะคะสวยๆสมบูรณ์แบบตัวสีผิวพรรณร้อยเต็มร้อยกันไปเลยแล้วกันนะคะตัวนี้ก็คิ้วคาดตามแนวกระจกมาให้สวยหรูนะคะสปอยเลอร์นะคะแหลกหลังคาสวยงามนะคะ ดูคัสซีด้านนี้กันดีกว่านะคะความสวยความเดิมนะคะ ไม่มีสนิมนะคะทุกคนให้ทุกคนได้รับชมกันแบบ เอ่อ แบบทุกซอกทุกมุมดูคลิปนี้ให้ทุกคนประกอบการตัดสินใจนะคะ ตัวนี้ก็มีเอ่อยางอะไหล่นะคะตัวด้านด้านล่างของเครื่องอย่างนี้ก็ไม่มีคราบ สนิมนะคะช่วงล่างสวยนะคะ นะก็มีแบบทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆนะคะคราบฟงคราบฝุ่นเก็บงานกันอีกรอบนะคะ แผงประตูด้านนี้นะคะสวยงาม ไม่มีหลุดลอกไม่มีชำรุชำรุดนะคะชำร่อนอีกแล้วนะคะไม่มีหลุดลอกนะคะไม่มีรอยเส้นขาวไม่มีรอยขนแมวตัวนี้ก็หนังสวยๆไม่หลุดไม่ลอกนะคะ เนี่ยค่ะสวยงามจริงตัวเบาะตรงนี้เราก็ ปรับ สี่สิบ หกสิบ นะคะเพื่อเข้าไปนั่งด้านหลังนะคะตรงด้านในนี่ก็ ตรงผู้นั่งตอนที่สามนะคะผู้นั่งตอนที่สามนะก็มีแอร์ราวให้สองช่องนะคะ ตัวนี้ผู้นั่งตอนที่สองก็มีแอร์ราวสองช่องปรับความเย็นของแอร์ได้เลยนะคะ ไฟนะคะก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เกือบทั้งคันเลยมีแค่ไฟท้ายที่เป็นไฟสีส้มนะคะ Headroom Legroom ของเขาเนี่ยเหลือเยอะมากๆนะคะ ขึ้นชื่อว่า Fortuner เนี่ยกว้างขวางกว้างจริงนะคะรถ น่าใช้งานจริงนะถ้ามีตังก็อยากได้สักคันเช่นกันนะคะ ซื้อความสะดวกสบายให้ครอบครัวนะคะทุกคนตัวนี้ก็ได้เป็นกุญแจ smart keyless นะคะ ตัวนี้ก็กระจกปรับไฟฟ้าแล้วก็ออโต้ทุกบานเลยนะคะสวยงามตัวหนังนะคะไม่มีหลุดลอกหลุดล่อนแผงประตูไม่มีรอยขนแมวสวยๆแบบนี้นะคะ สวยงามจริงแล้วก็ดูคลิปนี้จบนะคะถ้าสนใจ ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า นะคะทุกคนเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะคะถ้าฟังไม่ทันนะเนี่ยค่ะแผงประตูตรงนี้นะคะสวยๆเลย หัวน็อตเนี่ยไม่ขยับเลยนะคะ สวยๆสมบูรณ์สติกเกอร์การเติมลมยางคำแนะนำต่างๆนะคะอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาด้วยตัวหนังก็สวยๆไม่มีหลุดลอกหลุดล่อน นะคะตัวได้นะคะต่างๆไม่มีขาดนะคะทุกคนเบาะไม่ชำรุดนะคะ แผงประตูด้านนี้ค่ะซอกด้านนี้เสา เอ นะคะ จุด mark จุดแต้มนะคะเดิมๆจากโรงงานหัวน็อตไม่ขยับนะคะ พวงมาลัยตัวนี้ได้เป็น multifunction นะคะ แอร์แบ็กมีให้รอบคันกันเลยตัวนี้ก็หนังนะคะ ไม่ชำรุดสวยงามโลโก้โตโยต้าสวยๆไม่หลุดไม่ลอกนะคะ ตัวนี้ก็สามารถควบคุมหน้าจอได้นะคะรับสายนะคะวางสายมีไมค์ให้ด้วยนะคะตรงนี้ก็มี paddle shift ให้แล้วนะคะรุ่นนี้นะคะเนี่ยค่ะ ไฟเป็นออโต้นะคะ ได้เป็น push start ด้วยเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทได้เลยเพราะได้ push start มานะคะ ตัวนี้ก็เนี่ยค่ะมาตรวัดเรือนไมล์ต่างๆนะคะ สวยงามนะคะ ใช้งานได้นะคะ ปกติไม่แบบ ไม่เสียหายไม่พังไม่ชำรุดนะคะ ตัวเลขอยู่ครบๆสวยๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็แสดงผลแบบเป็นดิจิตอลตัวเลขไมล์นะคะ ดูกันได้เลยนะคะหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบสองกิโลนะคะ ไมล์แท้แน่นอนนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะคะ ทุกคนสมเหตุสมผลนะปี สองพันสิบแปด ตอนนี้ก็ผ่านมา ห้าหก ปีแล้วนะคะ ทุกคน หน้าจอ touch screen มาให้ด้วยนะคะ หน้าจอนี้ขนาดประมาณ ห้า นิ้ว หก นิ้วนะคะ รองรับระบบบลูทูธแล้วนะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี นะคะ เครื่องเสียงนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ เนี่ยค่ะ ได้เป็นหลายโหมดนะคะ ลองดูหน้า home ตรงนี้ต้องใส่ เอส ดี card ก่อนนะคะ มีรองรับระบบบลูทูธ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดเลยตัวนี้นะคะ ชาร์จแบตตรงนี้นะ แล้วก็มี power outlet นะคะ แอร์เป็นดิจิตอลออโต้นะคะ ทุกคน แอร์เย็นฉ่ำนะคะ เมื่อกี้เพิ่งเปิดขึ้นมาเนาะ เย็น เย็นมากจริงนะคะ แอร์เย็นฉ่ำชื่นใจนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้ อยากจะเข้ามานั่งข้างในรถนะคะ อยากจะแอบ อยากจะอู้เจ้านายสักนิดสักหน่อยนะคะ มาตากแอร์ในนี้คือเย็นจริงๆนะคะ ตอนนี้ก็สามารถแบบว่าวางแก้วน้ำนะคะ ได้สองจุดเลยนะคะ เป็นลายไม้สวยๆ หัวเกียร์ก็สวยๆเดิมๆ ตกแต่งด้วยสีเงินเมทัลลิกนะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ขั้นบันไดเกียร์หยากมาให้แบบนี้นะคะ มีเกียร์ต่ำมาให้หลายระดับอยู่นะ แล้วก็ Eco Mode Power Mode มาให้ เบรกมือนะคะ เห็นไหมคะ ตัวหนังไม่ชำรุดไม่หลุดไม่ลอกนะคะ คอนโซลตรงกลางก็เก็บของได้เยอะอยู่นะคะ ก็จะได้เป็น หนังเนี่ยจะได้เป็นส่วนหนังก็จะได้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ระบบไฟตรงนี้นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ทุกคน ไฟตรงนี้นะคะก็ได้เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีที่เก็บแว่นตานะคะ ตอนนี้ถ้าเปิดประตูนะคะ ไฟก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะคะ ตอนนี้หนูเปิดประตูทิ้งไว้อยู่นะคะเพชรเปิดประตูทิ้งไว้นะคะฝ้าเพดานนะคะสวยๆไม่ยุ่ยนะคะ มีแค่คราบสกปรกนิดนึงนะคะ เก็บงานกันอีกนิดเดียวจริงๆนะคะ น่าใช้งานจริง คันนี้โครงสร้างเดิมๆนะคะ ทุกคน โอเค โอเคค่ะ ทุกคนรับชมตัวนี้เสร็จแล้วนะ ขอแจ้งนะคะ ราคาคันนี้ก็แปดแสนนะคะหกหมื่นเก้าพันบาท นะคะ ลดราคาจาก เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันสิบแปด ดูยางด้านนี้กันก่อนนะคะ ยางเดตันนะคะ ของเครือดันลอปเขาเลย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่เส้นเลยนะ ตัวยางนะคะ ไม่แตกลายงาไม่ชำรุด ตัวโช้คนะคะ ด้านในสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีคราบสนิมนะคะ พร้อมตัวครอบล้อมาให้นะตะเกียบด้านนี้ก็สวยๆเลยค่ะ นะคะ ไม่แงไม่อ้านะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปรับชมนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องกัน ความสวยความเดิมนะคะ โครงสร้างหลักๆของเครื่องจะเป็นยังไง ดูคลิปนี้จบตัดสินใจได้เลย ไปค่ะ ไปดูห้องเครื่องกันค่ะ มารับชมห้องเครื่องกันต่อนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องดีเซลนะคะ ทุกคนรับชมความสวยความเดิมนะคะ ฝาครอบเครื่องก็ยังมีมาให้นะคะ เครื่องยนต์แห้งๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีคราบฝุ่นเลยนะคะ น้ำมันไม่มีหยดสักหยดนะคะ ความสวยความเดิมนะคะ ความแห้งๆของตัวเครื่องนี่ดีมากๆนะคะ ฝุ่นเนี่ยมีแม่บ้านทำความสะอาดให้อยู่ตลอดเวลานะคะ ถึงแม้จะอยู่ใกล้ถนนใหญ่ก็ตามนะคะ เพราะเรานะคะไม่ว่าจะเป็นสาขาหนึ่งสำนักงานใหญ่นะคะ โกดังสองโกดังสามนะคะ ทุกคนมีแม่บ้านนะคะ ประจำนะคะ ทุกสาขาอยู่แล้วไว้เช็ดทำความสะอาดนะคะ ตัวห้องเครื่องตัวรถนะคะ ทุกคนไปพร้อมๆกันนะ ดูไปพร้อมๆกัน ตัวนี้นะคะ แบตเตอรี่นะคะ ของวันที่สิบห้านะคะเพิ่งเปลี่ยนมานะคะ เดือนสองปีหกเจ็ดนะคะขึ้นไฟเขียวแบบนี้แปลว่าแบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะคะ ทุกคนเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่ด้วยนะเนี่ยค่ะ ความสวยความเดิมนะคะ หัวน็อตตรงนี้ไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ไล่มานะคะ รูฝากระโปรงกลมๆสวยๆนะคะ แล้วก็มีแผ่นกันความร้อนนะคะ ขึ้นมาตรงนี้สปอตเบนอาร์เรียงตัวกันสวยๆนะคะ รูกลมๆสวยๆแบบนี้ค่ะทุกคนไม่บิดไม่ผิดรูปนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ไล่มาตรงนี้ก็จิกเข้าไปแล้วก็เป็นรอยเล็บนะคะ ตรงนี้นะคะไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ไม่มีการถอดทำสีนะคะ ไม่เคยชนมานะคะ ทุกคนตามคานนะคะ ต้องมีปั๊มตัว R ตัว L นะคะ ดูหัวน็อตแล้วก็ดูตรงคานด้วยนะคะ ทุกคนดูไปพร้อมๆกันสำหรับใครที่ดูรถเป็นหรือดูไม่เป็นนะคะ ไว้ใจคุณภาพเพชรยนต์ได้เลยรถไม่เคยแบบมีประวัติมาจริง ๆนะคะรถไม่ช้ำนะคะ เนี่ยคานเดิมๆนะคะ ทุกคนไล่มานะคะ รูนะคะ เนี่ยมีปั๊มตัว R มาแล้วนะคะรูกลมๆสวยๆไม่ผิดรูปไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะ ไล่มานะคะ เนี่ยค่ะมีปั๊มตัว R ตัว L มาให้เรียบร้อยนะคะ คานเดิมๆนะทุกคนรูกลมๆสวยๆมาฝั่งนี้นะคะ ตัวคานไม่ผิดไม่บิดไม่ผิดรูปนะคะ ฝากระโปรงไม่เคยถอดทำสีนะคะ ตัวเครื่องไม่มีคราบน้ำมันหยดนะคะ ก็เป็นเครื่องดีเซลนะคะ ตัวนี้นะ Fortuner สองจุดสี่ ตัว V ปี สองพันสิบแปด นะคะ ทุกคน ป้ายทะเบียนนี้นะคะ เจ็ดกไก่ลอลิง เจ็ดหกสี่หนึ่ง กรุงเทพมหานครนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันค่ะ คันนี้ใครหารถ อ่า Fortuner นะคะ รุ่นนี้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ราคาเนี่ยลดราคาแล้วนะคะ จาก เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เหลือ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะทุกคน รถปี สองพันสิบแปด ไมล์แสนห้านะคะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ทุกคนผ่อนอยู่เริ่มต้นประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นหกพัน นะคะ คันนี้ราคาดีมากๆ โครงสร้างเดิมนะคะ ภายในก็สวยครบสมบูรณ์นะคะ ฟังก์ชันภายในจัดมาให้เต็มๆจริงๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาดูรถนะคะ ก็ติดต่อเพจเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์หรือแอดไลน์ก็ได้นะคะ แต่เพื่อความรวดเร็วนะคะ แนะนำเลยนะคะ รถสวยมาไวไปไว แนะนำให้ทุกคนโทรเข้ามาเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ ทุกคน นะคะคันนี้ก็สวยงามจริง สำหรับวันนี้นะคะเพชรก็ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนี้จนจบด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆดีๆนะที่เอามาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะเป็นคันไหนนะคะ สวัสดีค่ะ